ตอนที่ 3451 ไม่เหมือนกันเฟิงจิวเดินเร็วท่ามกลางความมืดทว่าหลังผ่านไปพักหนึ่งแล้ว นางรู้สึกได้ว่ามีคนตามมาข้างหลังดังนั้นนางจึงเปลี่ยนทิศทาง ที่เดิมต้องการไปเวิ้งสันทอนำทางคนที่อยู่ข้างหลังเดินวนกลางเมือง จนกระทั่งสลัดคนที่ตามมาได้สำเร็จ นางที่ยืนอยู่ในที่ลับมองเงาร่างสีขาวท่ามกลางความมืดสายนั้นอดยิ้มที่มุมปากไม่ได้คิดไม่ถึงเลยว่าจินเสียซางจะตามออกมาแต่นางจะให้เขาตามไปพบพี่สาวนางในเวลานี้ได้อย่างไรเล่า เห็นเขาวิ่งวนอยู่กลางเมืองและตอนเปลี่ยนทิศทางนางจึงค่อยกระตุ้นปราณมุ่งหน้าไปยังเวิ้งสนท้อ วันเย็นเชนวาในเวิ้งสนท้อกำลังนอนอย่างเกียจคร้าน มองท้องฟ้ายามค่ำคืนมือหนึ่งของนางลูบท้อง บนใบหน้ามีความอ่อนโยนให้ยังหาได้ยาก นางเมื่อมองท้องฟ้าเท่านี้ก็ง่วงนอนได้ง่ายมาก ขณะที่นางกำลังจะหาวและง่วงสุดขีด กลับได้ยินเสียงของเฟิ่งจิวดังมาจากข้างนอกท่านพี่ ได้ยินเสียงเรียกแล้วแววตาของนางพลันวูบไวก่อนจะลุกขึ้นเดินออกไปข้างนอก เห็นเฟิ่งจิวในชุดสีแดงทั้งตัวเดินมาพร้อมรอยยิ้มสดใส ครั้นเห็นว่าเป็นเฟิ่งจิววันเย็นเชนวาก็เอ่ยอีกครั้ง เจ้ามาได้เสียทีท่านพี่คิดถึงข้าหรือเฟิ่งจิวเดินไปข้างหน้าขณะยิ้มกว้าง สายตาจับจ้องท้องที่นูนขึ้นอีกฝ่าย แววตาเป็นประกายอย่างอดไม่อยู่ท้องโตขนาดนี้แล้วท่านพี่ตั้งครรภ์ลำบากหรือไม่ ฟังแล้ววันเย็นเชนวาก็ลูบท้องแววตาเกิดประกายอันอ่อนโยน สตรีคนใดตั้งครรภ์แล้วไม่ลำบากบ้างนางจูงมือเฟิ่งจิวกลางคืนอากาศหนาวไปเถอะเข้าไปคุยในเรือน นางพูดพลางพาเฟิ่งจิวเข้าไปข้างใน เฟิ่งจิวมาหรือวันเย็นสือซานโผล่ออกมาจากไหนก็ไม่รู้ พอเห็นเฟิ่งจิวก็ยิ้มร่าเข้ามาใกล้เจ้ามาแล้ว ข้านำมื้อดึกมาให้พวกท่านด้วย เฟิ่งจิวกล่าวพลางยิ้มให้เขาบอกให้เขามาด้วยกัน ในห้องคนทั้งสามนั่งล้อมโต๊ะเฟิ่งจิวนำรังนกออกมาจากในห้วงมิติ กล่าวกับวันเย็นเชียนหวาว่าท่านพี่ตั้งครรภ์อยู่ต้องกินรังนกสักหน่อยดีแต่ลูกและท่านยิ่งนัก ได้กินตอนอยู่ที่บ้านแต่ระหว่างทางมานี้ไม่ได้ตุนกินเท่าไหร่กอบกับคนที่เฝ้าอยู่ที่นี่ก็คือองครักษ์ตระกูลเฟิ่งจำนวนหนึ่งของที่กินกับธรรมดาทั่วไป วันนี้ท่านอาซือซานยังบอกอยู่เลยว่าจะไปหาแม่ครัวมากันนั้น พอเห็นพวกเจ้ากลับมาจึงลืมเรื่องห้องครัวไปเสียสนิท วันเย็นเชนวากล่าวพลางชำเลืองมองวันเย็นซือซานที่กำลังตักรังนก วันเย็นซือซานวางรังนกชามหนึ่งตรงหน้าวันเย็นเชนวา พร้อมกับพูดกับเฟิ่งจิวว่า เดิมทีข้าอยากให้องครักษ์ตระกูลเฟิ่งที่เฝ้าอยู่ที่นี่ไปจัดการ แต่เจ้ามาพอดีเจ้าหาให้สักคนเป็นอย่างไรได้ กลับไปแล้วข้าจะส่งคนมาสองคนเฟิ่งจิวเอ่ยก่อนจะบอกให้พวกเขารีบกินหน่อย นางใช้มือหนึ่งเท้าแก้มมองวันเย็นเชนวาหลังจากรอนางกินรังนกเสร็จแล้วค่อยยิ้มกล่าวท่านพี่จินเสียซางตามกลับมาด้วยเมื่อครู่นี้ ข้าออกมากลับถูกเขาร่วงรู้ ทั้งยังตามข้ามาอีก แต่ข้าสลัดเขาทิ้งไปแล้ว เมื่อได้ฟังดังนั้นวันเย็นเชนวาย้ายรังนกที่กินเสร็จแล้วไปข้างๆเช็ดปากก่อนมองไปทางเฟิ่งจิวข้ากำลังอยากถามเจ้าพอดีเจ้าคิดอย่างไรเหตุใดเขาจึงตามมา มาถึงที่นี่แล้วหากพบหน้ากันจะทำอย่างไร ตอนนี้ข้าอยู่ในสภาพนี้หากเขาเห็นแล้ว เขาจะยังใช้ได้อยู่หรือ ท่านพี่ท่านคงยังไม่รู้ตั้งแต่ท่านขืนใจเขาท่าทีของเขาเปลี่ยนไปไม่เหมือนเมื่อก่อนเฟิงจิวเมมริมฝีปาก ส่วนวันเย็นซือซันที่อยู่ข้างๆก็แอมเสียงเบาคราวหนึ่งตอนที่ 3452 ลองถามเขากับแอมเสร็จก็มองคนทั้งสองหมดคำจะกล่าวอยู่บ้าง สตรีอย่างพวกเจ้าสองคนเห็นข้าเป็นบุรุษคนหนึ่งอีกทั้งยังพูดเรื่องขืนใจอะไรนั่นต่อหน้าผู้โสเช่นนี้ ไม่รู้สึกว่าไม่ค่อยเหมาะสมบ้างหรือ ฟังดังนั้นแล้วสองคนมองหน้ากันยิ้มพลางกล่าวเช่นนั้นเย่ท่านไม่ไปพักผ่อนก่อนเล่าพวกข้ายังมีเรื่องต้องคุยกันอีกนานมากวันเย็นสื่อสารเห็นดังนั้นพันพยักหน้าดีเหมือนกันพวกเจ้าไม่ได้พบกันมานานคุยกันไปเถอะข้าจะไปนอนก่อนแล้วพูดจบเขาลุกขึ้นสะบัดมือเดินออกไปข้างนอกคืนนี้เฟิ่งจิวกับวันเย็นเชียนวาสองคนคุยกันตลอดทั้งคืนจนกระทั่งฟ้าเริ่มสว่างเฟิงจิวจึงค่อยออกจากเวิงสวนท้อมุ่งหน้ากลับสู่จวนตระกูลเฟิงตอนนางกลับถึงในลานของจวนพันเห็นจินเสวียซางในชุดสีขาวดื่มสุราอยู่ลานเรือนของนาง นางเห็นแล้วหัวเราะเสียงเบาก่อนถามเหตุใดมาดื่มสุราที่เรือนของข้าตั้งแต่เช้าเช่นนี้ จินเสวียซางมองนางถามว่าจะไปพบนางมาหรือใครเฟิงจิวแซงโง่ถาม นอกจากวันเย็นเชียนวาแล้วจะยังมีใครอีกจินเสวียซางพูด มองนางแล้วถามนางอยู่ที่นี่ใช่หรือไม่อยู่ที่ไหนเจ้าคิดจะซ่อนนางอีกเท่าไหร่ เฟิงจิวฟังแล้วยิ้มคำพูดนี้ไม่ถูกต้องแล้วพี่สาวข้าไม่ใช่คนที่ข้าจะซ่อนไว้ได้ นางเดินไปนั่งลงที่ข้างโต๊ะเอ่ยพร้อมรอยยิ้มเพียงแต่นางยังไม่อยากพบเจ้าต่อให้ไปพบนางก็ไม่มีประโยชน์ดังนั้นนางอยู่ที่นี่ใช่หรือไม่จินเสวียซังตาเป็นประกายอยู่บ้างอือฮึนางตอบรับเสียงเบาในแววตามีแต่รอยยิ้มเจ้าหานางไม่พบหรอกต่อให้หาพบก็ไม่มีทางได้เจอนางพักอยู่ที่นี่ก่อนเถอะยังไม่ถึงเวลาจินเสวียซังเธอจอกสุราไว้ในมือน้ำเสียงเจอแววโกรธเกรี้ยว นางยังไม่อยากพบข้าหรือ เป็นใครกันแน่ที่ทำเรื่องผิดกับคนอื่นเฟิ่งจิวเลิกคิ้วฟังจบ กล่าวอย่างเกียจคร้านว่าเจ้าเอาเปรียบพี่สาวข้าแล้วอย่างไรเสียอายุเท่านี้ก็ใช่ว่าชราธรรมดาอีกทั้งนางชอบพอเจ้าเช่นกันหากเป็นคนอื่นอาจเป็นไปไม่ได้ จินเสียซางสะอึกไม่รู้ว่าจะพูดอะไร เพียงมองนางคราหนึ่งแล้วดื่มสุราในจอกจนเกลี้ยงข้าไม่นอนทั้งคืนต้องกลับไปห้องนอนก่อนแล้วเจ้าก็ตามสบายเถอะนางยืนขึ้นแล้วหาวก่อนเดินเข้าไปในห้อง จินเสียซางมองนางจากไปถอนสายตากลับมายังเย็นชา เขานั่งอยู่ในลานคู่หนึ่งแล้วค่อยลุกขึ้นจากนั้นเดินออกจากเรือนไปแท้จริงแล้วเฟิ่งจิ๋วซ่อนนางไว้ที่ไหนผ่านไปอีกเดือนหนึ่งในจวนตระกูลเฟิ่ง เลือกวันแต่งงานแล้วแต่ช่วงนี้นางออกจากจะหมกตัวอยู่ในจวนแล้วก็จะมีเพียงไปพบพี่สาวนางที่เวิงสนท้อหลายวันที่อยู่ในจวนนี้เย่จิงพาบุตรมาเป็นเพื่อนบ่อยครั้งระหว่างนี้จึงไม่ค่อยเบื่อเลยเพียงแต่ผ่านมาแล้ว1 เดือนนางรู้สึกคิดถึงเซวียนหยวนโม่เจ๋ออยู่บ้าง หลังจากเรื่องวันมงคลแล้วนางใช้วิธีส่งข่าวบอกวันมงคลกับเขาไม่รู้เลยว่าเขาจะกลับมาตอนไหนตอนนางเมื่อลอยคิดถึงเรื่องนี้อยู่ในเรือนในสวนดอกไม้ข้างหน้าจินเสือซางกำลังวางหมากร่วมกับกวนเสลิน ฝ่ายกวนเสลินถือหมากคิดอยู่นานก่อนวางหมากลง กระนั้นจินเสือซางที่อยู่ฝั่งตรงข้ามเพียงมองคราแล้วก็วางตัวหมากเมื่อถึงตากวนเสลินเขาคิดพลางมุ่นคิ้วเป็นปมเห็นดังนั้นแล้วจินเสือซางแววตาวูบไหวถามพร้อมใบหน้าเรียบนิ่งข้าอยู่ที่เมืองนี้มานานแล้ว1 เดือนไม่เห็นสถานที่สงบเงียบที่อื่นเลย